ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ map Burger Cook หรือเรียกในชื่อภาษาไทยว่า map เชฟกระทะรั่ว วันนี้ผมก็มาอยู่กับเชฟประจำร้านของเรา เป็นไงบ้างครับคุณเมนู นี้ตั้งชื่อว่าอะไรครับ
เผาไหม้จะเต็ม <laughs> มันเล็งเต็มปอด
<laughs>
เนี่ยครับอร่อยมากครับเมโมเลย
ชื่อเมนูชื่อว่าอะอร่อยเกินร้อยมะเร็งเกินล้าน เอาไปครับ เอาไปเสิร์ฟเลย
ไปครับไป
ไปคุณครับ เอาไปเสิร์ฟเลย
กินไป ทำไมอยู่ไม่ได้ปะ
นี่
นี่
เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟให้
ไอ้สั่งเบอร์เกอร์มึงก็เอาไปให้ดิ
อ่ะครับ รับประทานให้อร่อยครับคุณลูกค้า อร่อยเต็มร้อย <laughs> มะเร็งเต็มล้าน <laughs> I think you can cook that better
เอ๊ะ ได้อยู่นะ ไอ้ไม่จ่ายตังค์
เฮ้ย มันไม่จ่ายตังค์เอาไปทอดดิ
มานี่เลย เลยได้กินอาหารจริงๆแล้ว
<laughs> ไม่ได้กินเนื้อคนทอดมานานแล้ว เฮ้ย ซูเปอร์สตาร์มา
แซ่บแหละ
ไม่ได้ได้ไง มา
เริ่มไปตีทองอร่อยแล้ว
เราจะทำอาหารให้ซูเปอร์สตาร์โอ้
เป็ดได้อาหารได้ให้เพื่อตาแล้วเอาวะ
กำลังทำอยู่
นี่อาหารนี่
<laughs>
เป็นฝ่ายเวอร์ชันทั้งตัวไปเลย ไป
คนน่าจะถามว่าทำไมมันนี้มาแค่นี้ ใช่ ไอ้อามันน็อกไปแล้ว
<laughs> นี่อะไรวะ เอาที่เป็นรูปนี้
แล้วก็อันนี้ผมก็จะทำเมนูบ้านๆแล้วกัน
แน่ใจว่ามึงว่ามึงว่ามึงย่างเนื้อแล้ว
<laughs> ต่อไป <coughs>
มึงแน่ใจว่ามึงย่างเนื้อแล้ว
อย่างแล้ว
ทำไมมึงดูเหมือนเดิมวะ
เออ เดี๋ยวก็รู้ เอ้ย มึงไม่ต้องใส่ชีสเพิ่มนะ
ว่ากูย่างของกูอีก เอาแบบซุปเปอร์เบอร์เกอร์ไปเลย
นี่ครับ และซุปเปอร์
เอาคนที่มาเล่นชุดรู้อะ มึงจะดิ้นของมึงแหละไอ้ไหนนั่นแหละ
คนไหนวะ
เนี่ย เอ๊ะนี่นี่นี่จะไม่ได้ช่วยรู้นะ
นี่วะ ไอ้แม่ง
ดีมาก
มันบอกให้สร้างเบอร์เกอร์ที่สุดยอด
มึงจะได้ไหม
ไอ้อะ
โอ้
ไอ้เติ้ลเราจะทำเบอร์เกอร์ที่สุดยอดให้มันเว้ย
เอาละ
เอ้ยย่างเนื้อที่ต้นแล้วเอาเนื้อไปใส่ด้วย เร็วๆเลยเดี๋ยวซุปเปอร์สตาร์ไป
ยายกินแล้วไม่กลัว กำลังทำงาน โอเค ยามา แบบแต่ผักแล้วมึงก็ใส่ซอสมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศอีกข้างมัน
นี่ไง
เอแล้วก็บนหัว จะไปแล้ว
เอาไปเสิร์ฟ
ครับอีกระทะรั่วครับ
มาเราทำเมนูอะไรกัน
กูเจ๊บอกว่า
ทำเมนูนี้ก่อนดีกว่าเอ้ยเอาเมนูที่แบบมันยังไม่ถึงขีดแดง เอาไปเสิร์ฟสิวะ เอ้ยใครหาย
อ่ะ ไปบอก นะครับพี่
โอ้โห
โอเค
รสชาติสุดยอดแล้วก็ให้ตังค์ไม่มันให้ตังค์มันหนึ่งบาทเอาอุ้มมันดิ
ยังเอาไข่ตักเรา
<laughs> เอามันไปทอด
<laughs> มานี่มันไปแล้ว
เอ้ยมึงมานี่
กูกูกูทำอาหารดีนะ
มานี่เลย
หรือว่าต้องทอดผักหรือว่า เราต้องทอดผักด้วยแบบว่าอยากรู้อีก
กินแล้วไม่จ่ายใช่ไหมจ่าย อืมหายไปในหลุมดำแล้ว
เมื่อกี้กูหยิบคีย์มันก็หายไปเลยเอ้า ไม่เข้ารูดามีวะ
<laughs> บอกแล้วว่ามันต้องหายไปในหลุมดำ
กลัวผักรสชาติจะเป็นไง
เอ้ยผักหมดว่ะ
แล้วไม้มียังไง
ผัก ผักกระชีสหมด ไปช่วยขนผักหน่อย ชีสยังไม่หมดแต่เกลือหมด
ตั้งดีๆ โอเค ถึงแม้จะไม่ตรงแต่ก็เกือบตรง
ไปได้แล้ว
มันต้องวางผักอยู่ที่ไงวะ
อะไรนะ
เอาปะ ถ้ากูดูเขาทำมาหามาต้องวางผักที่หลัง
นี่ เป็นไง อันนี้ เอ่อร้านเราสุถูกสุข
อืม
สุขลักษณะอนามัยที่ถูกต้อง นี่นี่ นี่ถูกสุขะ เออกูบินได้ด้วยอุ้ย สุดยอดเกมแห่งปี เฮ้ยมีคนต้องการเฟรนช์ฟรายปะทำเฟรนช์ฟรายกัน
มันกดไงวะบอกกูดิ
เออ
มันกดไงวะ
อันนี้
เย่ ผักมันดูไม่ไหม้
ผักไหมมึงเอาผักไหมไปเสิร์ฟให้ลูกค้าใช่ไหม
ใช่ผักที่มันเอาไปทอดแล้ว
แล้วมึงเอาผักไปทอดทำไม
ไอ <laughs> อาจจะต้องทอดหรือเปล่าอ้าวมึงดู โอ้ my god
ปกติมันมีแค่ชีสกับหมูไม่ใช่หรอวะที่ทอดได้
ไม่รู้ เอาเอาให้เอาไปสืบดิ
นี่แหละเชฟกระทะรั่วตัวจริง
นี่ครับ
กูพอจะคิดสภาพปกคลิปได้ละ
โอ้แม่ง ไม่สนใจมันไม่ค่อยให้ตังค์วะ ขนมปังหมดวะ
สั่งดิ
มาเลย
ถ้า ถ้ามันไม่ยอมให้ก็แค่เอาแม่งไปทอด
แล้วเป็นอาหารฟรีๆ ขนมปังหมดทำไงไปดู
เอ้ยหนูหนูแม่งกินผักมึงกินผักใช่ไหมมึงมาได้เวลาทอดหนู
นี่ ว้าว ไปสืบ แซ่บแซ่บ
เดี๋ยว เราสามารถทำให้หนูสุกได้ด้วยเหรอวะเนี่ย
ใช่
เยี่ยม
มึงทำมันมึงทำมันมึงเอาไปย่างด้วยแหละแล้วมันจะไหม้ ไหม้เกรียม
ไม่ นี่แหละ สูตรอร่อยสูตรความอร่อยของทางร้าน
ไม่มีเนื้อสัตว์มีเนื้อหมูวะเอ้ยเนื้อเนื้อหนู ฮิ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 เอาจริงตู้เย็นมีเนื้อนะ
ตั้ง ขอตั้งชื่อร้านว่าร้านกระทะรั่วแล้วกัน
ครัวขยะ
เฮ้ยมันไม่ใช่มันไม่ได้มันได้มันซ้ำมันซ้ำ
ไม่คุ้ม อืม
นี่ต้องลูกค้าคนนี้นี่ให้ตังค์ตั้งเก้าเก้ามันนี่
แล้วกูเปิดเปิดกองไม้ ขนมปังที่หลัง
หกมันนี่ เนี่ยทำไมเฟรนช์ฟรายมันโอ้ สุกกำลังดีเลยเนี่ยแซบแซบอาเติ้ลกินไหม
ขามึงเป็นเฟรนช์ฟรายเนี่ย
เอาขาก็เป็นเฟรนช์ฟรายเหรอ
นี่ไม่อร่อย
เฮ้ย
นี่เลย
แซบอีหลีเนี่ย ขนมปัง
นี่ มันจะเปลี่ยนสี
ขนมปัง ชีส
นี่ นี่อร่อยแน่นอน นี่แหละ
แซ่บๆเอามันไปเสิร์ฟ
นี่ครับเอาไป
เฮ้ยกูลืม
หนูติดไฟ
กูลืมย่างชีสนี่ว่ะเออไม่เป็นไรหรอก <laughs> เบบี้เบิร์น
ครับ เราจะใช้หนูครับไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อสัตว์ แล้วมึงดูดิผักมึงไหม้ไปด้วย
ไอ้เติ้ล ไปทำเฟรนช์ฟรายที perfect เฮ้ยชีสหมดว่ะ
สั่ง
เอ้ยหนูหนูก็ผักไหม
หนูแบบนี้ไม่กี่ผัก
เฮ้ยมาช่วยขนของหน่อยเร็ว
แบบ
โอ้ยโอ้ย
ทอดไฟมันทอดไฟอยู่
โดนกดทับ
เร็ว
กดทับหัวแบน
รีบสุก มึงรีบสุกเดี๋ยวนี้มันไป มันไม่ยอมสุก
นี่ร้านเราถูกร้านเราถูกสุขลักษณะที่ดีในการเป็นเชฟ
โดนแค่แถวกี่ปีโอเคเสร็จแล้ว มันตกโอ้ เกือบไหม้เลยเป็นไฟกู ไม่ต้องไม่ต้องมาวางให้มันอันนี้สวยงามเนี่ยงั้นต้องพังมีดี
กูคิดว่ามึงเอาหนูไปทอด
ใช่ถ้าจื้อหนูก็ไปทอดทิ้ง
เอาไปทอดแล้วเอาไปทิ้ง
เฟรนช์ฟรายเลยแหละ โอ้อะไรวะเนี่ย
นี่ครับที่มาคำว่าทอดทิ้ง เป็นไงทอดทิ้ง หนูตัวนี้
นี่เป็นไฟเนี่ย มันไม่
<laughs> หนูตัวนี้ถูกทอดทิ้ง
โอ้โหดำเมี่ยมเอาไป
ไหนวะ โอเค
เป็นไฟไม่รู้ดำเมี่ยม
แล้วก็
ใครมีเป็นไฟมาทอดอย่างเดียวไม่ได้มันต้องย่าง
<laughs> มันต้องยางเลยเหรอ นี่แหละ
ไม่
ที่มาคำว่าจบจบหลักสูตรมา
กูว่าทิ้งกล่องดีกว่าจะได้เงินฟรีด้วย เฮ้ย
ใช่
เพชรคอมพิวเตอร์มาดู
เฮ้ย
ใช้เลย
<laughs> ไปนี่แหละ
ใช้เลย
ไปทอดเป็นไฟนี่เป็นไฟสองที่ว่ะ
เนี่ยนี่อันนี้คืออะไร
เอ้ยมึงเอาเป็นไฟไปทอดนะ
ไอ้คอมพิวเตอร์ หนึ่งบาทฟรี
โอ้ยอะไรวะน่ะ
ๆ
เมื่อกี้จานมันเด้งได้
ตายยังรอด
เฮ้ย
ไอ้พวกที่มันอ๋อไอ้พวกสีนี่มันจะเป็นสีบอกให้ใส่ซอสใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ความรู้ไป กูนึกว่ามันเร่ง
ไปรีบเอาเป็นไฟไปเสิร์ฟดีกว่าไหนวะใครสั่งเป็นไฟ
กูขายนั่งไงซุปตามาพอดี
คนไหนคนนี้
กูจะขายเบอร์เกอร์มันขั้นสุดยอด รับ triple cheese ไปเลย
ไอ้นี่มันถูกใจในการให้บริการของเราอะ
ตึงเลย เจ็ด โอ้ย
ซุปเปอร์สตาร์เนี่ย
ไม่คิดไม่
เอ้ยไม่
โอ้ยแม่งไปสองอันเลย
เมื่อ เมื่อกี้กูเห็นชี้ลอยได้เว้ย
ว้าว รอด
นี่ ไม่เมื่อกี้เห็นนอกร้านมีอะไรด้วย <laughs> ต้องไปดูละ
มันไหม้แป๊บเดียวอ่ะ
ไอ้เต้ยกูฝากดู
อืม
ฝากดูแลร้านด้วยด้วยเดี๋ยวกูมา
บอกว่ามีหนูโง่มาจากการหรอก
ก็จำหนูทอดแม่งเลยให้ซูเปอร์สตาร์กิน แบบซูเปอร์สตาร์แบบ เอฟ ซี เลยไอดอลไอดอล เอฟ ซี เอฟ ซี
เออพิจารณาแหละ
<laughs>
ซูเปอร์จ้า
ซูเปอร์สตาร์
เออว่ะ กูต้องมีความแม่นในการวาง
กูรู้สึกว่าเหมือนแบบเราจัดในชีวิตจริงมันง่ายกว่าว่ะ
ชี้ไปตีดิโอ นั่นไงกูว่าแหละ ทีนี้มันก็ตัดจัดอย่างยาก อืม
อุ้ยไอ้ใครวะมันให้ตังค์สิบบาท ไอ้นี่ให้
มันต้องไม่ธรรมดา
เฮ้ยไอ้นี่แม่งให้แค่หกบาทเองเหรอวะ
โอ้น้อยแม่งอย่างน้อยก็ดีก็หนึ่งวะ
นม <coughs> ขนมปัง เฮ้ย มึงเอาออกไหม
ทิปเปอร์ชี้ไปเลยเอามานี่
เดี๋ยวกูจะทอดมึง
เย่ เอออุ้ยไม่ตกพื้นอีก
เนื้อขนมปังชีสหมู เออไม่ใช่หมูเนื้อ ชีส เนื้อเรานี่ถูกสุขลักษณะที่ดี
ซอส กูไม่เข้าใจมันกดไง มันเปิด มันกดอย่างนี้ไงวะ อ๋อ
กดยังไงวะ
อ่ะไปตีเหรอ เอาขนมปังบนหัวปะเร็วมันจะไปแล้วเอามา ไม่สวยเลย
ไปไป
ซุปเปอร์ตาร์ได้เลย
อะไร กูสั่งเอามาเสิร์ฟแล้วมันก็หนีไปเลย
เพอร์เฟกต์ โอเคให้สองบาทคุ้มค่ามากกูไปหยิบ
<laughs> สองบาท <laughs>
ฉีด เนื้ออยู่ไหน
แบบเฟรนช์ฟรายมีคนโอ้โหมีคนสั่งเฟรนช์ฟรายสี่คนไอเติ้ลไปเอาเฟรนช์ฟรายมาเพิ่มเลย
แบบ <laughs> แล้วกูเสร็จยังวะ เร็วมึงรีบสุกสิวะ อืม
Two thousand years later.
ว่าทำไมเฟรนช์ฟรายสุกช้าอย่างวะ
perfect
ได้ละ
ต้องว่าแบบ perfect มาก
<laughs>
ติดไม่ติดยากมาก
มายองเนสอยู่ไหนด่วนๆเลย คนไหนสร้างแบบมายองเนสวะ ใครมันส่งข้อความ อย่าบอกนะไอ้คนที่มันสร้างไปใส่มายองเนสหายแล้วงั้นไอ้นี่เอาไปแดกไป เฮ้ยใครมันให้ตังค์ตั้งสิบบาท
perfect
ครับ ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ เกม Cook Burger เรียกชื่อหนึ่งว่าเกมเชฟกระทะรั่ว วันนี้ขอลาไปก่อน บาย